สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงขอพาเพื่อนๆมาจบวงจรสิวซ้ำซากนะคะ เราจะมาจบด้วยกัน เพียงแค่เราดูแลสิวตามระดับความรุนแรงของสิวสำหรับหญิงนะคะ หญิงถือว่าหญิงเป็นสิวมาก เพราะว่าเป็นทีนึงมันก็จะเป็น 1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ด คือเป็นจนกว่ามันจะพอใจ แล้วก็จะแดง แล้วก็จะอักเสบ แล้วก็รู้สึกคันๆด้วยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ หญิงได้เซตนี้มานะคะ เป็นเซตของ La Roche Posay ค่ะ ซึ่งในเซตประกอบด้วย 3 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกนะคะ Effaclar Micro Peeling Gel ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเจลล้างหน้า เขาบอกว่าจะช่วยให้เราจบวงจรสิวซ้ำซากได้เลย ตัวที่ 2 นะคะ Effaclar Serum ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยสลายสิวอุดตันที่ต้นตอค่ะ และตัวต่อมานะคะ Effaclar Duo Plus นะคะ เขาบอกจะทำให้ผิวใสไกลสิวเกิดซ้ำค่ะ จะทำให้สิวลดลง 76% รอยดำก็ดูจางลงถึง 78% แล้วก็ป้องกันการเกิดซ้ำของสิวด้วยค่ะ ซึ่งหญิงก็ใช้เซตนี้วนไปนะคะ ประมาณเกือบ 2 สัปดาห์เลยนะคะ อยากจะบอกว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นเฉพาะของแบรนด์นี้เลยนะคะ ไม่ได้หอมเกินไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหม็นค่ะ รู้สึกว่าสบายผิวมากเลยนะคะ อย่างตัวเซรั่มเนี่ยเขามี LHA นะคะ ช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ เขาจะทำให้ผิวของเราดูสม่ำเสมอ แล้วก็ผิวเรียบเนียนด้วย ส่วนตัว Effaclar Duo Plus นะคะ เนื้ออาจจะไม่เหลวเท่าตัวเซรั่มนะคะสำหรับตัว Effaclar Micro Peeling Gel นะคะ เจลล้างหน้าเขาบอกว่าตัวนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ลดความมันส่วนเกิน แล้วก็เติมความชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวด้วยค่ะ ส่วนตัวเซรั่มนะคะเขามี Salicylic Acid นะคะ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ต้นตอด้วย ในเซตนี้นะคะ ถ้าจะบอกว่าหญิงชื่นชอบอันไหนเป็น number one ก็คือ Effaclar Micro Peeling Gel นะคะ เพราะรู้สึกว่าล้างแล้วผิวชุ่มชื้นอย่างที่เขาบอกจริงๆเลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่หญิงได้ใช้เซตนี้ประมาณเกือบๆ2สัปดาห์นะคะ หญิงรู้สึกว่าสิวอักเสบอะลดลงจริงๆ แล้วก็ รอยสิวจากสิวอักเสบใหม่เนี่ยคือหายไปเลยนะ แต่ส่วนแบบรอยแดงซึ่งมันเกิดมานานแล้วอะ มันจะค่อนข้างจางลงยากนิดนึงอะค่ะ โดยความรู้สึกหญิงรู้สึกว่าพอใจนะคะ แล้วก็ชื่นชอบมากๆเลยค่ะ ซึ่งตลอดระยะเวลาเกือบ 2 สัปดาห์ที่หญิงใช้เซตนี้นะคะ หญิงก็จะมีการถ่ายรูปเก็บไว้นะคะว่า ก่อนใช้วันแรกแล้วก็หลังใช้วันสุดท้ายนะคะ จะเห็นว่าสิวใหม่ๆของหญิงที่เกิดนี่คือบริเวณหัวคิ้วนะคะ มันหายไปหมดเลย รอยก็หายไปหมดเลย อันนี้คือแฮปปี้เลยค่ะ